ประชาสัมพันธ์สำหรับนะครับสพร.7 อุบลราชธานีหลักสูตรบาริสต้าระยะสั้นครับตอนนี้เพิ่นยังบ่มีการเปิดฝึกอบรมครับทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีนะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เพิ่นได้ออกมาแจ้งให้ทราบครับคุณผู้ชมตามที่มีการเปิดรับสมัครนะครับสำหรับหลักสูตรบาริสต้าระยะสั้นนะครับที่จะมีกำหนดการฝึกอบรมระหว่างวันที่ 21 และก็ 22 ธันวาคม 2567 และจะเปิดการฝึกอบรมต่อเนื่องนะครับต่อเมื่อมีผู้ยืนยันเข้าฝึกอบรม 10 คนขึ้นไป ซึ่งขอทราบให้แจ้งว่าตอนนี้หลักสูตรนะครับมีผู้ยืนยันเข้าฝึกบ่ฮอดจำนวนขั้นต่ำจึงบ่สามารถเปิดฝึกอบรมได้ทางนี้เองครับท่านใดที่สนใจจะฝึกอบรมหลักสูตรดังกล่าวก็ขอให้ติดตามนะครับการประกาศรับสมัครฝึกอบรมนะครับที่จะเปิดฝึกได้ในเถื่อถัดไปนะครับได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีนะครับ www.dsd.go.th หรือว่าโทรได้นะครับที่ 045317242 ต่อที่ 7525 ครับ